วิธีนี้ก็ได้ผลนะครับ สำหรับ วิธีการเพาะต้นหูกวางด้วยเมล็ดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดต้นหูกวางกันนะครับ นี่ก็คือ ผลหูกวางนะครับ หรือว่าลูกหูกวางนะครับ ก็อันนี้เพิ่งหล่นจากต้นมาใหม่ๆนะครับ พอหล่นสักพักก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะแห้งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะเพาะนะครับ เราก็จะมาผ่าเมล็ดเขาก่อนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการผ่าเมล็ดเขานะครับ ก็ ใช้มีด อีโต้หรือว่ามีดที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ให้มีน้ำหนักหน่อยนะครับ เราจะผ่า เราจะหั่นบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่เป็นสันเขานี้นะครับ หั่น เฉือนนะครับ ก็คือเราจะเฉือน บริเวณที่เป็นสันเขาเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะติดที่มีดนะครับ แล้วก็ทำการผ่าได้เลยนะครับ พอมีดเริ่มเข้าไปข้างในนะครับ เราก็จะตะแคงหน่อยนะครับ แล้วก็จะได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ หั่นลงไปก่อนนะครับ ให้เขาติดกับมีดนะครับ ก็ผ่าลงไปนะครับ พอเริ่มเข้าเนื้อลึกแล้วนะครับ ก็เบาๆนะครับ ก็ตะแคงหน่อยนึงนะครับ ตะแคงเพื่อไม่ให้โดน เมล็ดข้างในเขานะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะได้เมล็ด ที่ จะนำมาเพาะแล้วนะครับ นี่แหละครับ เราก็จะนำส่วนนี้มาเพาะกันนะครับ เราก็ได้ทำการผ่าเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะแช่ลงในน้ำนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการแช่เมล็ดต้นหูกวางไว้ 1-2 คืนนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำไว้1 คืนแล้วนะครับ เราก็จะเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เมล็ดที่สมบูรณ์ก็คือเขาจะจมลงข้างล่างนะครับ ส่วนเมล็ดที่ลอยก็คือจะไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะแยกออกนะครับ เราก็เลือกเฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ก็ เราได้เมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเพาะลงดินเลยนะครับ ผมก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดินก็จะเป็นดินร่วนนะครับดินร่วนผสมกับแกลบนะครับ ผมจะมีแกลบนะครับก็ใช้ดินผสมกับแกลบเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะวางเมล็ดพันธุ์ลงไปเลยนะครับ วางลงไปอย่างนี้เลยนะครับ วางลงไปเสร็จแล้วนะครับเราก็จะโรยดินทับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการรดน้ำได้เลยนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้เราก็จะรดน้ำวันละครั้งนะครับ รดช่วงเช้าจะดีที่สุดนะครับ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดต้นหูกวางไปนะครับเป็นเวลา ประมาณ3 เดือนนะครับ นี่นะครับ ต้นอ่อนของเขาก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับ เราเพาะไป6เมล็ดนะครับก็ งอกขึ้นมาเกือบครบแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ เมล็ดที่1เมล็ดที่2เมล็ดที่3เมล็ดที่4กำลังงอกนะครับ นี่นะครับ เมล็ดที่5ส่วนเมล็ดที่6ก็ยังไม่งอกขึ้นมาเลยนะครับ ก็ถือว่า วิธีนี้ก็ได้ผลนะครับ สำหรับ วิธีการ เพาะเมล็ด เพาะต้นหูกวางด้วยเมล็ดนะครับ สำหรับต้นหูกวางก็จะงอกไม่พร้อมกันนะครับ ก็ บางต้นก็จะงอก ไวกว่านะครับอย่างต้นนี้นะครับก็ จะงอกก่อนเพื่อนเลยนะครับ จะสังเกตว่าจะโตกว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ